และแล้วก็มาถึงคลิปสุดท้าย กับทริปเที่ยวเกาะล้าน คลิปนี้จะพาไปจุดชมวิว ตรงกังหันลม พูดได้ว่าในทางขึ้นเนี่ย ชูชันยิ่งกว่า ใครที่ขึ้นมาแล้ว อยากให้บิดให้ถึงที่สุด ให้ถึงยอดของจุดกังหันลมไปเลยจ้า และคุณก็จะได้พบกับ บรรยากาศวิวสวยๆ อีกมุมหนึ่งของเกาะล้านแบบนี้เลย เป็นไง น้ำทะเลสีฟ้า ทะเลนี่มันกว้างใหญ่ไพศาลจริงๆนะ พูดเลยว่าเห็นหลายหาดมาก ใครมาเกาะล้านนะก็แนะนำให้บิดรถขึ้นมาให้ถึงตรงนี้เลยนะจ้าพี่จ๋า แต่พูดเลยว่าสิบปากว่าก็ไม่เท่ากับตาเห็นเอง อะคลิปนี้ขออวดหวานหน่อยละกันเป็นไง หวานหยดย้อยไหมแต่ผมทรงอะไรก่อน ผมทรงลาย อยากกลับไปม้วนผมใหม่ แต่ก็หวานชื่น อ่ะขอปิดคลิปด้วยการเดินทะเลหน่อยละกันนะคะ ยามเย็นนะ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยว่าทริปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อนะจ๊ะ